วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น วัตถุมงคลที่ ได้สืบทอดกันมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นพระคำข้าวนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นะครับ เป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ส่วนพิมพ์นี่จะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่มีความสันทัดเลยนะครับ แต่ก็จะนำมาให้ชมกันนะครับ นะครับ พอไปรื้อรื้อรื้อดูนะครับพระที่เก็บก็มีองค์นี้สะดุดตานะครับ พอลองหาข้อมูลก็ นะครับ น่าจะเป็นพระคำข้าวนะครับของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยนำมาให้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูเป็นก็ ฝากคอมเมนต์นะครับด้วยนะครับว่าเป็นรุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยซูมดูรายละเอียดกันเนาะนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ บางองค์นี่ก็ พิมพ์ชัดมากเลยนะครับ แต่ของผมนี่จะแบบ จางๆตื้นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นพระคำข้าวนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนื้อนะครับ จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ นี่นะครับ พอเราซูมนะครับ ใกล้ๆนะครับ นี่ก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับ นี่ด้านบนก็มี มีบินบินไปบ้างนะครับ นี่นะครับ แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นพระแท้นะครับ แต่เท่าที่หาข้อมูลนะ ถ้าเป็นรุ่นแรกก็สร้าง รุ่นแรกกับรุ่นสองก็สร้างเยอะครับ แต่รุ่นสองจะสร้างเยอะกว่ารุ่นแรกนะครับ ก็คิดว่าจะ น่าจะมีการ กดพิมพ์กันเยอะนะครับ บางองค์ก็น่าจะชัด บางองค์ก็น่าจะตื้นนี่ครับ แต่ก็เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ นี่ก็มีคราบ นะครับ แตก ตามกาลเวลานะครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่นะครับ ยังพอมีเห็นหน้าเห็นตาอยู่นะครับ ถ้าดูด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ให้เห็นความชัดลึกนะครับ ประมาณนี้ มาดูด้านข้างนะครับนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อเหมือนขนมปังเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ พิมพ์นี้จะตื้นมากเลยนะครับ แต่มันก็ เก็บมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูแลมากก็สึกไปครับ เดี๋ยวดูความ ดูความชัดลึก นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูด้านหน้าอีกทีนะครับ จะลองซูมให้ให้ให้เยอะกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ดูรายละเอียด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นพระคำข้าวนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่พอจะมีข้อมูลหรือทราบนะครับ ว่าเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นสองนี่ก็ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆที่ที่ชมคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องฮัทอยุธยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ